นักเตะเซลินยี่เตรียมตัว เตะมา
เตะไปเตะไป
เตะมาพ่อ
เตะพ่อ
เตะเอ้ยมาเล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 ย
เตะไป
เอ้ยเตะมาเตะมาเตะมา เตะมาเร็ว เออเตะมา
เตะไปเตะไป
เตะมาเออไอ้บอลไอ้บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน
โอ้ยจะล้มไหมเนี่ย
มามาเตะหาพ่อเร็ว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 มาเร็วเออมาเร็ว
ไปเตะไปหาพ่อ
เออโอ้เก่งเว้ย
ครั้งแรกก็เป็นเลยนะ
เอ้ยมาเร็วมาเร็ว
ขี้หมานะลูกไปมานี่
เตะมาเอ้ยเตะเอ้ยมาเร็ว เตะพ่อเร็ว เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> ไม่โดน
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ เอ้ยล้มซะแล้วเตะมา เตะมาเตะเร็ว
เตะไปเตะไปเตะไปพ่อ
เอ้ย เก่งเว้ย เออคำรามด้วยนะเตะมา เออเตะมา
เตะกันเตะ
เออเตะมา เออเออเตะมาสิ เออเก่งเว้ย มาเร็วลูกเออมา
เตะไป
เตะเอ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไปข้างหน้าไปข้างหน้าหน่อยพ่อไปข้างหน้าหน่อยเออเตะมา เออ เก่งมาก ตบมือเตะมาว้าวว้าว
เอาเตะไป
เตะไปโอ้โหครั้งแรกก็เป็นเลยนะมังกรเตะมา เออ มามาเร็ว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  เตะหาพ่อเร็ว เออเออ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พอเชียงพ่อเหนื่อยเลยเนี่ย แต่ว่าเออเรียกมาเรียกมาเร็ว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  เรียกมาเร็วเร็วเร็วเออเอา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 
คันแข้งคันขาเอาไป
มันแค่มันขามันแค่มันขาไปเร็ว เตะมาเออโอ้โหหมดแรงซะแล้ว เออเตะเตะเตะไปเตะบอลมา เตะมาเหนื่อย <laughs> เออเหนื่อยแล้วพ่อเตะมา เออมาเตะมา เตะมา เออเตะมา
เลย
เออเตะมา
เตะบอลไปเตะไป
เออ บอลอยู่นู่น เอา เตะมาพ่อ เออ เออ เออเมื่อไหร่จะถึงพ่อวะ
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยซะแล้ว
กอดมาไหมก่อนนะ
ก่อนไว้ก่อนไว้เต็มเออยังมีแรงเว้ยเต็มนี่เธอเต็มนี่ เต็มมาตรงหาพ่อเลย
เตะไปหาพ่อลูก
ตรงนั้นหมาเยี่ยว
หมาเยี่ยว
ไปไปไปเร็ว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 
เก่งจัง
เตะมาเตะมา เตะมา เตะมา <laughs> ไม่ต้องช่วยเขาดิ
อ่ะน้องลุกน้องลุกเอง
ทำอะไรต้องช่วยพยุง อ่ะลุกขึ้นมา
เตะ
อ่ะอึ๊บอ่ะ เออ เตะมา
ตรงนี้หญ้าสูงอะ
ไม่เป็นไรหรอก เตะมาลูก เออบอลอยู่นู่น
เลยแล้วลูก
บอลอยู่นู่น เอาบอลมา ไม่เอาแล้วไม่เอาเหนื่อยไม่พอไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วผมเหนื่อย
เหนื่อยละโอเคโอเคโอ้
เหนื่อยแล้วโอ้ยเก่งอย่างเลยเนี่ย
โหเติม
ใครเก่งตบมือตบมือก่อน ตบมือพ่อดูก่อนเลย
อ่ะตบมือให้ตัวเอง
ใครเก่ง
ตบมือให้ตัวเอง
ตบมือโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปกินน้ำไปกินน้ำเลยเหนื่อยละ เออ